แซ่บทูเดย์
คนที่ใช้รถไฟฟ้านะคะช่วงหลังจะได้ยินข่าวเยอะมาก
ครับ อืม
เดี๋ยวชิ้นส่วนหลุดมาบ้างละเดี๋ยวจอดเสียกลางทางเดี๋ยวแอร์ไม่ติดประตูเปิดไม่ได้บ้างละน้ำรั่วบ้างละล่าสุดสายสีชมพู
อืม เออ ๆ ๆ ทำไมอะ?
อยู่ดีๆรถกำลังออกจากชานชาลาออกจากสถานี
วิ่งอยู่แล้วนะ วิ่งอยู่นะ
วิ่งแล้วออกมาหน่อยแล้วอยู่ดีรถหยุดกลางคันแล้วประตูเปิดออก
อุ๊ย
คนอยู่ในรถตกใจเลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปดูกันค่ะ
อุ๊ย ตกใจ ไหน
นี่
อุ๊ย
เปิดกลางทางเลยค่ะ
อุ๊ย โอ้โฮ นี่ โอ้โฮ ใจหายแวบเลยนะ
ใจหายเนี่ยคนยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเป็นหลักฐานใหญ่เลย
อุ๊ยแล้วถ้าเกิดว่าไปยืนพิงอยู่ล่ะ มันเป็นเวลาที่คนขึ้นเยอะด้วยไม่ใช่เหรอช่วงนั้นน่ะ?
มันมีคนคิดแบบพี่ก๊อฟเยอะมาก
เออ
ถ้าจังหวะนั้นยืนพิงอยู่ล่ะ
เออ
ไม่อยากจะนึกภาพคุณผู้ชมนี่คือรถขบวนไฟฟ้าหมายเลขสิบค่ะ
ครับ
กำลังเคลื่อนออกจากสถานีลาดประเขามุ่งหน้าไปสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีค่ะแต่อยู่ดีๆออกมาได้แป๊บเดียวเกิดเหตุขัดข้องค่ะซึ่งในรถนะคะมีผู้โดยสารอยู่เป็นจำนวนมากโชคดีอย่างที่เราดูเห็นดูเห็นภาพกันนะ
เออ
ไม่มีคนตกลงไป
โอ้โฮ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะแบบที่พี่ก๊อฟบอกเลยถ้าพิงอยู่ล่ะ จะทำยังไง
ก็เนี่ยคนเยอะอะ เห็นไหมอะ ใน ในขบวนอะ
ใช่แล้วมีคนบอกอย่างนี้ผมเนี่ยนะนึกภาพเลยผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ชอบพิงยืนพิงเพราะว่าแบบได้ได้ feel เหมือนแบบอยู่บนรถไฟแบบดูวิวเหมือนอยู่บนเฮลิคอปเตอร์บ้างล่ะบางคนบอก
ใช่ๆดูวิว โอ้โฮ
เจ้าของคลิปเขาเล่าอย่างนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตอนเจ็ดโมงครึ่งนะคะประตูเปิดคนก็ตกใจใหญ่เลยนะเหตุเหตุที่มันเปิดเพราะอะไร
ครับ เพราะอะไร?
เขาบอกว่ามีคนตาบอดคนหนึ่งค่ะทำกระเป๋าติดกับประตู แต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเปิดประตูเขาไม่ได้แจ้งคนในขบวนเลยไง
เออ มันต้องแจ้งสิ
เกิดจากการสื่อสารผิดพลาดที่เขามาบอกตอนหลังนะ
เหรอ?
คือมันเปิดมา หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วมันก็ปิดลงเนี่ยกระเป๋าของคนตาบอดเนี่ยค้างอยู่อย่างนี้ค่ะ
ครับ
ล่าสุดนะคะบริษัท Northern Bangkok Monorail จำกัดนะคะหรือว่า เอ็น บี เอ็ม ผู้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูช่วงนี้เป็นช่วงแครายมีนบุรีนะคะมีการแจ้งละ
ครับ
เขาบอกว่าตอนที่รถไฟฟ้าออกจากสถานีเนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำรถไฟฟ้าได้ยินเสียงผิดปกติเหมือนเสียงคล้ายกับมีวัตถุกระแทกปึ๊ก
อาๆ
ปึ๊กปึ๊กลมมันตีอะเนาะกระเป๋ามันกระแทกกระแทกเงี้ยตัวรถหลายครั้งแล้วก็แปลกใจก็เลยกดปุ่ม
ๆ ๆอา อา ๆใช่
หยุดรถฉุกเฉินทันทีแล้วก็มีการแจ้งที่ห้องศูนย์ควบคุม ซี ซี อาร์ ให้รับทราบเหตุการณ์นะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบเลยก็มาพบภาพนี้ กระเป๋าเนี่ยโดนหนีบเอาไว้นะคะผู้โดยสารเนี่ยอยู่ด้านในตัวรถแต่กระเป๋าเนี่ยอยู่นอกตัวรถ อ่า
เออ
บริเวณตู้โดยสารสุดท้ายนะคะซึ่งตู้นี้ยังอยู่ที่เขตชานชาลา มันเหมือนว่าชานชาลามันยาวใช่ไหมหัวขบวนออกไป
อาๆ อา ๆๆอา
ไอ้ตัวเนี้ยขบวนสุดท้ายยังติดอยู่ตรงชานชาลานิดหน่อยกดปุ่มฉุกเฉินขบวนสุดท้ายยังค้างอยู่
ๆ คือยังออกมาไม่หมด
ไม่สุด
ทั้งขบวน
ถูกต้องก็เลยมีการแจ้งนะคะให้เจ้าหน้าที่ประจำรถไฟฟ้าทำการเปิดประตูเขาให้เปิดบานที่มันหนีบกระเป๋าอยู่โดย
แต่
โดยการใช้กุญแจตอนแรกใช้กุญแจไขก่อนแต่ไม่สามารถเปิดได้ตอนแรกพอจะเปิดเฉพาะขบวนนี้จะใช้กุญแจไม่สามารถเปิดได้
ก็เลยต้องเปิดทั้งหมดเหรอ?
ห้องศูนย์ควบคุมเขาเลยสั่งการบอกเจ้าหน้าที่ประจำรถไฟฟ้าให้ยกเลิกระบบควบคุมรถอัตโนมัติก่อน และจะได้เข้าควบคุมขบวนรถด้วยตัวเองก็คือเป็นแมนนวล
อ้อ ๆ
ระบบคนดูแลเองนะคะเพื่อเตรียมพร้อมจะขับขบวนเขาตั้งใจว่าให้เป็นแมนนวลปุ๊บขับรถย้อนเข้าสู่ชานชาลาก่อน
อา
สู่ย้อนเข้าสู่สถานีก่อน
ครับ
เพื่อทำการเปิดประตูรถไอ้ขบวนนี้เอากระเป๋าออก
เออ
แต่เมื่อควบคุมด้วยมือแล้ว สื่อสารกันผิดพลาด เข้าใจคลาดเคลื่อนเลยยังไม่ทันเอารถเข้าสถานีเลยเปิดประตูซะก่อนแต่มันไปเปิดทุกขบวนจนไปรวมถึงขบวนที่ค้างเต่อออกมาจากสถานีแล้ว
โอ้โฮ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะ มันมีเรื่องของชีวิตคนอยู่นะตรงนั้นนะ ไม่ได้เลยนะ
ใช่ แล้วพอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาตกใจเหมือนกันนะคะเห็นภาพปุ๊บรีบแจ้งกันเลยบอกว่าไม่ได้ตอนนี้ประตูทุกบานเปิดรีบแก้ไขโดยด่วนก็เลยมีการเปิดค้างอยู่เงี้ยประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็รีบปิดแล้วก็เอาขบวนเนี่ยย้อนกลับสู่สถานี แล้วก็ติดต่อให้ทำการเปิดแล้วก็จัดการเรื่องกระเป๋าที่ติดอยู่เนี่ยค่ะแล้วก็ปรับรถจากแมนนวลเข้าระบบอัตโนมัติเหมือนเดิมแล้วก็ดำเนินการบริการต่อไป เขามีการกราบขออภัยผู้โดยสารทุกท่านที่ได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะและที่ไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง จะทำการปรับปรุงแก้ไขในส่วนของขั้นตอนการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ประจำรถไฟฟ้าและห้องศูนย์ควบคุมการเดินรถ
อืม
ให้มีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนขึ้นมันเหมือนระบบเครื่องบินนะพี่ก๊อฟเขาจะมีหนังสือบอกเลยนะหนึ่งสอง
เออเข้าใจ
สาม สี่เมื่อเกิดก่อนจะออกต้องติ๊กอะไรสองครั้งก่อนจะลงต้องบอกอะไรต้องเป็นขั้นตอนอันนี้อาจจะแบบ
เข้าใจ ครับ อืม
ครั้งที่เกิดขึ้นเขาเลยบอกหลังจากนี้ต้องมีการปฏิบัติตามขั้นตอนถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็จะได้สร้างความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจให้กับผู้โดยสารทุกท่าน
อืม มันอาจจะต้องมีการทบทวนมาตรการความปลอดภัยไง อย่างเงี้ย
น่าเนี่ยเขาบอกว่า
คือ
สื่อสารผิดพลาด
เข้าใจแหละว่ามันอาจจะเป็นเหตุที่มัน
เสียว
มันเป็นส่วนน้อยมากที่มันจะเกิดขึ้น แต่ว่าการเตรียมความพร้อมอะไรพวกเนี้ย มันก็ต้องเตรียมในทุกด้านไหมอะ
จริง
คือเหตุการณ์นี้มัน มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยครับ ใช้คำนี้ดีกว่า
เนาะ
จริง ๆ คือผมจะบอกว่า อย่าว่าแต่คนไปพิงนะ ถ้าหากเราคิดในมุมแย่ ๆ ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเคสพวกเนี้ยมันต้องเป็น มันต้องมีการแบบว่าวิเคราะห์กันเยอะ ๆ มาก ถ้าหากในเคสแย่ ๆ มีเด็กอยู่ตรงนั้นล่ะ
พี่นึกเหมือนหนูเลยหนูกำลังจะพูดเลยถ้ามีเด็กเล็กที่แบบไม่ได้จูงมือแล้วอยู่ดิประตูเปิดแล้วแบบ
เนี่ย เนี่ย
อยากรู้ว่า
เนี่ยครับ
หมาอ่ะหมาขึ้นไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะเด็กน้อยอ่ะ
หมาขึ้นไม่ได้เด็กอะ
แล้วสูงนะเนี่ยโอ้ยขนลุก
เอาจริง ๆนะ เออ คุณต้องมองในเคสที่มันแบบว่า คือมันแย่ที่สุดด้วยไงครับ นึกออกไหม เออ ต่อให้แบบ อะ ก็ผู้ปกครองก็จับสิ แล้วถ้าหลุดมือล่ะ
แต่ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่ได้จบแค่นี้ถ้าวันวันนั้นที่เกิดเหตุมีคนเป็นอะไรขึ้นมาเรื่องใหญ่เลยนะพี่
อืม
ต้องรับผิดชอบกันเรื่องใหญ่เลยเอาเป็นอุทาหรณ์ใหญ่ๆสำหรับการควบคุมครั้งต่อไปเลยอย่าให้เกิดขึ้นอีกเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตาม
จริง
อืมเสียว
อืม
นี่ไม่ค่อยได้ขึ้นรถไฟฟ้าอยากขึ้นนะอยากพาลูกนั่งเล่นแต่ซื้อบัตรไม่เป็นเลยพี่
แหม่ อืม
จริง ซื้อบัตรรถไฟฟ้าไม่เป็นอ่ะบางที่ก็ใช้เหรียญใช่ป่ะไม่เหมือนกันบางที่ก็ใช้บัตรตุ๊ดๆอ่ะ
เออ โถ
ไม่หนูไม่กล้าขึ้นบางทีวิ่งงานอ่ะ
เออ
คนขับรถบอกพี่วิ่งรถไฟฟ้ามาไหมอย่าผมไปดักรอ ขึ้นไม่เป็น
มอเตอร์ไซค์ดีกว่า
มอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ยอมหัวฟู
ยอมหัวเข่าถลอกนิดหน่อย
โอ้